วันนี้ไม่ได้มาขายกระเป๋า แต่ว่า วันนี้จะมารีวิวของที่อยู่ในกระเป๋าใบนี้ ลืมทักทายกันเลย สวัสดีค่ะพบกับเนโตะนะคะ วันนี้จะมารีวิวของที่อยู่ในนี้ นี่ ตีตะดานเราจะมารีวิว Lavender Shea Butter 30 Hand Cream จาก PureHeals นั่นเองนะคะ ตัวนี้ นี่ ปกติแล้วจะมารีวิวพวกแบบว่าบำรุงผิวหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม BB ครีมแต่ว่าวันนี้ที่ต้องเอากระเป๋าให้ดูเพราะว่ามันสามารถพกพาไปด้วยได้ทุกที่ และที่สำคัญ เนโตะเป็นคนที่ผิวมือแห้งหยาบกระด้างมาก ต้องมีตัวช่วย เพราะว่าบางทีเนี่ยเราทำงานอยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมคะ มือเราก็ยิ่งแห้งหนักเลย นี่ มันมีความเข้มข้นสูงมากสำหรับ Shea Butter ตัวนี้ มีความเข้มข้นสูงถึง 30% นี่ ปกติแล้วเนี่ย hand cream เคยใช้ยี่ห้อหนึ่ง หลอดประมาณนี้แหละ แต่ประมาณ1,000 กว่าบาท แพงอะ หมดเร็วด้วย แต่ว่านี้ PureHeals นะคะ คุณสมบัติเหมือนกันเด๊ะ Shea Butter เหมือนกันให้ความชุ่มชื้นเหมือนกัน ราคาไม่กี่ร้อยบาท จุจุ นี่บีบมาแล้วนะคะ ใครที่พวกผิวมือแห้งหรือว่า ฝ่าเท้าก็ได้นะ โดยส่วนตัวนี่เท้าก็แห้งก็เลยเอาไปทาด้วย ส่วนไหนที่มันแห้งหยาบกระด้างเนี่ย เอาไปทาได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ Shea Butter มันเข้มข้นสูงถึง 30% ซึ่งเจ้า Shea Butter เนี่ยแหละที่มันจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ย มันมีความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ผิวของเรามันนุ่มขึ้นด้วย นี่ตัวนี้ พกพาไปด้วยทุกที่ เก็บ กลัวหาย ให้ดูอีกนิดนึง เผื่อว่าใครอยากจะไปหา ลองใช้กันดูนะคะ เพราะว่าที่มารีวิว ราคามัน หลักร้อยอ่ะ ไม่กี่ร้อยบาทเองอ่ะ แล้วมันก็ใช้ได้ดีเหมือนพวกที่เป็นราคาแบบหลักพันน่ะ ก็เลยเอามารีวิวแนะนำเพื่อนๆให้ได้ลองไปใช้กันเนาะ นี่ฝากไปด้วยจาก PureHeals อันนี้เป็น hand cream ค่ะ กลิ่น ลาเวนเดอร์อ่อนๆ ไปแล้ว บ๊ายบาย เก็บก่อน